นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สุสสูสังละภะเตปัญญันติอี ธรรมิกถาณโอกาสบัดนี้ อาตมาภาพจะแสดงพระสัทธรรมเทศนา เป็นปกิณกเทศนาเปรียบพอเป็นเครื่องประดับสติปัญญา แก่ภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกา คราวครั้งหนึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ประทับอยู่ที่เชตวัน ปารภ ถึงเทวทัต ที่อิจฉาพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้ามีรัศมี ออกมาหกสีเรียกว่าฉัพพรรณรังสี มีสีเขียวสีแดง สีขาว สีม่วงสีคราม สีแสด สีแดง เหมือนกับสีวิทยาศาสตร์นะมรรคคนครสดเหมือนกัน ออกมารัศมีออกมาวาหนึ่ง มีสีเป็นชั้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 น สีม่วงเนี่ยเหมือนดอกอัญชันดอกอัญชันปลูกไม่มีที่บ้านยมนิ่มมีเยอะ รัศมีปานนี้แล้ว พระภิกษุก็คุยกันว่าโอ้โหมีรัศมีอย่างนี้แล้ว เทวทัตยังอยากจะ มาอิจฉาพระองค์อยากจะเป็นพระพุทธเจ้าเองอีก พระพุทธเจ้า เสด็จมาก็ถามว่าภิกษุทั้งหลายเธอคุยกันด้วยเรื่องอะไร ภิกษุทั้งหลาย ตอบว่าคุยกันเรื่อง อย่างนี้อย่างนี้ พระองค์ก็ทรงตรัสว่าธรรมดาเนี่ย คนโง่ ได้ยศแล้ว ทำอันตรายแก่ตัวเอง คือพอได้ยศแล้วก็ลืมตัว เหมือนอย่างเขาเล่าว่า กินข้าวก็เมียไม่ได้เลยตั้งแต่เป็นผู้ใหญ่บ้านมาเนี่ย เองต้องกินที่หลังข้าเป็นผู้ใหญ่ เองต้องไปซื้อซ้อนซ่อมมานะ <laughs> เวลาฉีกปลาทำไงวะเนี่ย <laughs> ฉีกไม่ขาดสักทีเลย <laughs> เดี๋ยวก่อนเป็นบักดำก่อนว่าจะฟ้าเป็นผู้ใดดำเลยคว้าปลาดึงกึดเลยก็ว่า <laughs> นี่เป็นนิทานอีสานกันนะ <laughs> เป็นบักดำก่อนไว้ว่าเอ้าพอมึงยังล่ะ ดึงบ่ขาดวะ <laughs> คว้าปลามากัดดึงเลย เนี่ยคนโง่ ได้ยศแล้วก็ทำให้ตัวเองเดือดร้อน ทำให้ผู้อยู่ใกล้เคียงเดือดร้อนด้วย เมื่อพระเทวทัตท่านประกาศตนเป็นพระพุทธเจ้าพระก็ไปเป็นลูกศิษย์เป็นบริวารถึง500แสดงว่าท่านพูดเก่งเหมือนกัน แต่รัศมียังไม่ออกท่านก็รอเลยจนกว่ารัศมีออกไม่ออกสักทีพระก็พากันทยอยหนีกลับไปเฝ้าพระพุทธเจ้าหมด <laughs> รอให้รัศมีเหมือนพระพุทธเจ้าบอกไม่ช้าแล้วรัศมีเราก็ออกมากัน พระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าไม่ใช่เพราะชาตินี้เท่านั้น ที่ เทวทัตน้ำมัวเมาในยศ และเห็นเราก็อิจฉาแม้เราเป็นสัตว์เดรัจฉาน ภิกษุก็ทูลขอให้ละอาราธนา ทูลอาราธนาให้เล่า พระองค์ก็ตรัสว่า ในสมัยหนึ่ง พระโพธิสัตว์ไปเกิดเป็นช้าง ช้างอาชาไนย ที่เมืองราชคฤห์ เดี๋ยวพวกที่จะพาโยมกิมไปดูนะเมืองราชคฤห์เป็นยังไง มีเจดีย์ทองนะ เจดีย์ทองคำหุ้มทองทั้งองค์เลยบรรจุพระสารีริกธาตุ ในสมัยพระเจ้าอชาตศัตรูได้พระธาตุไปก็สร้างเจดีย์ หุ้มด้วยทองเลย ที่นั่น แต่ตอนพายมกิมไปจะเหลือเปล่าเลยขโมยลักหมดแล้วก็ <laughs> เกิดที่นั่น คราวนี้ พระราชาแห่งเมือง ราชคฤห์ขอโทษเมืองมคธ ก็ เสวยราชใหม่ ก็ทำเลียบพระนครตกแต่งเมืองเหมือนอย่างกับเมืองกรุงเทพเลยทีเดียว คือเหมือนเมืองเทวดา แล้วก็เลียบพระนคร พระราชาก็อยู่บน หลังช้าง ช้างก็มีสง่าเดินสะสวยงดงามประชาชนก็พากันยกย่องช้างว่าโอ้โหงามจริงๆช้างเนี่ย เดินเหินก็แหมเหมือน ดุจราชสีห์นะแม่เดินมันงดงาม จะโยนงวงไปข้างไหนข้างซ้ายก็ตามข้างขวาก็ตามจะย่างซ้ายก็ตามขวาก็ตามดูสวยงามผิวพรรณก็งดงาม หูก็งามหางก็งาม แห่เสร็จชาวบ้านก็พากันสรรเสริญแต่ช้างไม่พูดถึงพระราชามั่งเลยพระราชาจักไอ้นี่ คิดในใจเมื่อเสร็จพิธีกูจะให้มึงตายอ่ะ มึงจะไม่มีทางให้คนเขาเห็นอีกแล้ว นึกในใจ พอเสร็จเลียบพระนครไปถึงลานพระลานหลวงแล้วก็ถามในควานช้างในหัตถาจารย์ว่า นี่ควานช้างเธอฝึกช้างมาดีหรือยัง บอกดีทุกประการพระเจ้าค่ะ ฉันว่ามันยังไม่ดีแล้ว ถ้าเธอสามารถทำให้ช้างได้ขึ้น ภูเขาได้ไหมภูเขา เวภาระได้ไหม บอกได้พระเจ้าค่ะพระราชาก็แต่งตัวพร้อมด้วยหมวกมุขมาศ ก็เดินตามไปช้างก็ ทั้งที่เขาชันช้างก็ขึ้นไม่ได้พ้นถึงบนยอดเขา ก็หันไปถามนายหัตถาจารย์อีกว่า ช้างนี่เธอฝึกมาดีแล้ว ดีพระเจ้าค่ะ ให้ยืนสามขาได้ไหมตั้งใจว่าให้ยืนสามขาแล้วช้างมันเซจะได้ตกเหวไปให้ไปยืนใกล้ๆเหว และให้ช้างยืนสามขา ช้างทำสามขาช้างก็ทรงตัวได้ยืนเฉย ก็เลยบอกให้ช้างยืนสองขาได้ไหม สองขาเอาสองขาหน้าตั้งแล้วเอาขาหลังชูขึ้น ช้างก็ทำได้อีก ไม่ตกเหว งั้นก็เอาขาหลังยืน ขาหน้ายกขึ้น ก็ไม่เซลงเหวอีก บอกเอางั้นให้ยืนขาเดียวทำได้ไหมเนี่ยเธอว่าหัดมาดีอ่ะ เอาแล้วให้ช้างยืนขาเดียวมันก็โอ้โหตัวมันเลยรับน้ำหนักไหวฟังเลยแล้ว แต่ช้างก็ทำได้อีก <coughs> ยืนขาเดียวแล้วไม่เซลงเหวอีก ผลสุดท้ายบอกว่าเธอฝึกมาดีเนี่ยสามารถยืนในอากาศไหม นายควานช้างรู้เลยว่า พระราชาเนี่ยจะฆ่า <coughs> ช้าง ควานช้างอยู่บนคอก็กระซิบที่หู ช้างบอกว่า พระราชาคิดจะฆ่าพวกเราแล้ว ท่าน มีอานุภาพอะไรก็ได้โปรด ถ้าหากว่า เหาะขึ้นบนอากาศเดินบนอากาศได้ก็ขอต้องโปรดนะพาเราไปด้วย ถ้าไปไม่ได้ก็เราก็ยอมตายกับท่านเนี่ย ให้ท่านลงไปแล้วในเหวเราก็ตายท่านก็ตาย พระโพธิสัตว์สร้างบารมีมาเยอะ บุญท่านก็อุ้มสม ก็แสดงพลานุภาพเดินเหินขึ้นไปบนกลางอากาศ แล้วยืนอยู่ไม่เลื่อนไป ในควานได้ทีก็บอกกับพระราชาว่าข้าแต่พระราชาผู้ ได้ยศ แต่มีความโง่เขลา ท่านไม่สมควรแก่ช้างอาชาใน ซึ่งเป็นช้างตัวประเสริฐนี่หรอก ใครอยู่ใกล้ท่านก็มีแต่ความฉิบหายมีแต่ความวินาศเพราะฉะนั้นเราจะไม่อยู่ด้วยแล้วเรากับช้างเนี่ยจะไป ก็กระซิบที่หูช้างบอกกับช้างว่าไปให้เราไปในถิ่นที่พระราชาที่เขามีความฉลาดได้ยศแล้วก็ทำให้ผู้แวดล้อมใกล้เคียงมีความสุข ช้างก็เลยเหาะไปโน่นไปเมืองพาราณสี เหาะลอยอยู่บนสนามหลวงเนี่ย ประชาชนก็แตกตื่นมาดูกันเป็นงานใหญ่ พระราชาเมืองนั้นก็เอาเครื่องสักการะ มาเชิญช้างว่าข้าแต่ช้าง ผู้เจริญ ถ้าหากว่า จะลงมาอยู่บนแผ่นดินนี้ให้แผ่นดินนี้เป็นมงคล บนแผ่นดินของเราให้แผ่นดินเราเป็นมงคลและไซ ขอได้โปรดอนุเคราะห์ลงมาเถิดมาเหยียบแผ่นดินของเราเถิด ช้างก็ค่อยๆลอยลงมาเหยียบบนผืนแผ่นดิน พระราชาก็ แบ่ง เมืองออกเป็นสามส่วน ส่วนหนึ่งพระองค์ครองเองอีกส่วนหนึ่งให้นายหัตถาจารย์ อีกส่วนหนึ่งให้เป็นของช้าง อยู่มาไม่นานพระราชาแต่ละเมืองละเมือง มาขอสวามิภักดิ์กับ พระมหากษัตริย์แห่งเมืองพาราณสีทั่วชมพูทวีปเว้น เมืองเดียวคือเมืองราชคฤห์ ที่ พระราชาที่โง่นั้นอยู่ เรื่องนี้พระพุทธเจ้าตรัสว่าธรรมดาคนโง่ได้ยศแล้ว ทำความเดือดร้อนให้แก่ตัวเอง และญาติผู้ข้างเคียง เอวังก็มีด้วยประการฉนี้